สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ซีรีส์นี้ผมจะมาแจกระบบเทรดครับผมโดยที่จะมีตั้งแต่ระบบเทรดสั้นๆ ไปจนถึงเทรดยาวเลยครับผม แบบแรกที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้คือการเป็น scalper หรือว่าการเทรดแบบ scalping มันคืออะไรไปฟังกันครับผม การเทรดแบบ scalping เนี่ยมันเป็นการเทรดแบบเข้าเร็วออกเร็วมากๆ เร็วมากขนาดไหนครับผม ก็คือใช้ time frame 1-5 นาทีแค่นั้นครับผมสั้นกว่าระบบ day trade อีก การ day trade เนี่ยจะเป็นการจบในวันนะครับ อาจจะใช้ time frame แบบ 30 นาที 1 ชั่วโมงแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าการเทรดแบบ scalping เนี่ยครับผมมันต้องสั้นมากๆ ก็คือเข้าเร็วออกเร็วกว่า day trade อีกนะครับ รอบการเทรดนะด้วยความที่ว่าเราเทรดบน time frame 1 นาทีนะครับ รอบการเทรดเนี่ยมันจะมี 20-40 รอบต่อวัน บางทีเนี่ยแบบ 15-20 รอบต่อวัน ต่ำๆต้องมีนะครับ นี่คือการเทรดแบบ scalping ก็คือเทรดด้วย time frame ที่ต่ำมากๆ และเข้าเร็วออกเร็วมากๆครับผมกินกำไรเป็นช็อตสั้นๆนะครับข้อดีของการเทรดแบบ scalping คืออะไรครับผมปิดงานได้เร็วนะครับเมื่อปิดงานได้เร็วเนี่ยด้วยความที่ว่ารอบมันเทรดเยอะๆเนี่ยครับผมข้อดีข้อที่2นะครับถ้าเทรดบ่อยแล้วเราชนะรัวๆเนี่ยพอร์ตมันจะโตเร็วมาก เพราะว่ารอบการเทรดของเรานะมันถี่มาก ถ้าเราไปเทรดแบบ day trade เนี่ยบางวันนะครับได้ 1 รอบต่อวันนะครับ2รอบต่อวัน 5 รอบต่อวัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็น scalping เนี่ยบางทีมัน 20 รอบ ถ้ามันชนะบ่อยๆ พอร์ตจะโตเร็วมากๆ ข้อดีข้อที่ 3 ถ้าคุณผู้ชมนะครับขยันเฝ้าจอครับผมมันจะเป็นการเทรดที่สนุกมากๆ แล้วก็ข้อที่4เนี่ยการเทรดแบบ scalping เนี่ยคุณผู้ชมแค่มีเวลา 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงแบบนี้ก็สามารถเทรดได้สำหรับคุณผู้ชมที่ทำงานประจำว่างตั้งแต่2ทุ่มถึง3ทุ่มหรือว่าว่าง3ทุ่มถึง4ทุ่มก่อนนอนอะไรแบบนี้ เราใช้ระยะเวลาช่วงนี้ในการเทรดก็เพียงพอนะ เพราะว่าเราเทรดบน time frame 1 นาที หรือว่าการเทรดที่มันสั้นมากๆนะครับสำหรับใครที่มีเวลาน้อยชอบเฝ้าจอนะครับสัก 30 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมง หรือว่าคนที่ชอบเข้าเร็วจบเร็วมากๆ จบในวันนะครับ แล้วก็ปิดจอนอนแบบนี้จะเหมาะกับการ scalping ครับผม EP ถัดไปผมจะมาแจกระบบ scalping ประจำช่องนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากเทรดเร็วให้เอาเทรด setup นี้ไปใช้ครับผมเจอกัน EP หน้ากับท่าเทรดแบบ scalping ครับ